ล่าง 2 คู่เน้นๆครับ งวดที่แล้วครับ 16 ตุลาคม 2568 ครับ ล่างเด่นที่ 6 ครับ 61 68 ครับ เข้าที่ 61 ล่างตรงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของล่าง 2 คู่เน้นๆนะครับ ล่างยอดเยี่ยมครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ ให้มา 6 ครับ 61 68 ครับ เข้าที่ 61 ล่างตรงๆครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูครับของพี่ต่ายอลับแลก่อนนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วครับ บางคลิปกะเด้ง บางคลิปกะบ่เด้ง FC ทางช่องกะบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะ เลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับ 61 63 65 67 ครับ เข้าที่ 61 ล่างตรงๆครับ เลขชุดนี้ครับผมเนาะ เข้ามาสี่งวดติดต่อครับ งวดที่ 5 บ่เข้า แล้วก็งวดที่ 6 มาเข้า 61 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องมาเบิ่งดีกว่าครับผมเนาะ เดี๋ยว FC ทางช่องบ่เชื่ออีกครับผมเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ตั้งแต่ 1 สิงหามานะครับผมเนาะ เลขชุดนี้ครับ นี่ครับ 1 สิงหาคม 2568 ครับ ให้มา 50 52 56 58 ครับ บนออก 852 ล่างออก 50 ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถัดมาครับ 16 สิงหาครับ 63 ล่างตรงๆครับ ต่อมาครับ 1 กันยานะครับ 1 กันยา ให้ 13 ครับ เลขออก 31 ครับ ต่อมาครับ 16 กันยานะครับ 16 กันยา 16 กันยาครับ นี่ครับ 41 43 46 49 ครับ บนออก 646 ครับ เข้าที่ 46 ตรงๆนะครับ แต่ว่าชุดนี้เป็นบนล่างกลับด้วยนะครับ 1 ตุลา 1 ตุลาไม่เข้านะครับผมเนาะ นี่ครับ 1 ตุลาไม่เข้านะครับ 1 ตุลาครับ แล้วก็ 16 ตุลาครับ 16 ตุลา นี่ครับ 16 ตุลาครับ 61 63 65 67 ครับ เข้าที่ 61 ล่างตรงๆครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ งวดนี้ พี่ต่ายส่งมาให้ครับ นี่ครับ เลขวงในของพี่ต่ายอ.ลับแลครับ 1 พฤศจิกายน 2568 ครับ บนล่างกลับด้วยนะครับ มี 95 96 97 98 ครับ 95 96 97 98 นะครับ นี่ครับ 95 96 97 98 ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะสำหรับของพี่ต่ายอ.ลับแลครับ เลขวงในนะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัส เลขล็อกวงในของพี่ต่ายงวดนี้ได้วันไหน พี่ต่ายแจ้งมาว่า ไม่วันที่ 31 ตุลาก็วันที่ 1 นะครับเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ นี่ครับ ก่อนเลขออก1วันหรือว่าวันเช้าวันเลขออกนะครับ ก่อนเลขออก1วันหรือว่าเช้าวันเลขออกนะครับ นี่ครับ รอก่อนนะครับ งวดที่แล้วให้มา 9 ครับผมเนาะบนครับ 963 964 965 ครับ มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับ <coughs> มาดูครับ ล่าง 2 คู่เน้นๆนะครับ ล่าง 2 คู่เน้นๆนะครับ นี่ครับ 16 ตุลาคม 2568 ครับ ล่างให้มาครับ เด่นที่ 6 ครับ 61 68 ครับ เข้าที่ 61 ล่างตรงๆครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ครับ เด่นล่างครับ เด่นที่ 3 ครับ 43 แล้วก็ 37 ครับ 43 แล้วก็ 37 นะครับ มาครับ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ฟันธงล่างครับ ฟันธงล่าง เด่นที่ 3 ครับ ล่างเด่นที่ 3 นะครับ ล่างเด่นที่ 3 ครับ จับคู่ให้ 2 คู่นะครับ จับคู่ให้ 2 คู่มี 4 3 แล้วก็ 3 7 ครับ นี่ครับ ล่าง 4 3 แล้วก็ 3 7 นะครับ ลงวันที่ 1/11/68 ครับ มาครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ 6168 ล่างเด่นที่ 6 ครับ งวดนี้เด่น 3 ล่างครับ 4 3 แล้วก็ 3 7 นะครับ 4 3 แล้วก็ 3 7 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ฟันธงล่างครับ เด่นที่ 3 ครับ จับคู่ให้ 2 คู่นะครับผมเนาะ 4 3 แล้วก็ 3 7 ครับ แคปหน้าจอครับ สำหรับคนที่รอ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนนะครับผมเนาะ มาดูเลขวิ่งเงินล้านนะครับผมเนาะของอาจารย์รันพนมไพรครับ เลขวิ่งเงินล้านให้ 6 มาครับ งวดที่แล้วครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ บนออก 96 9 6 9 6 แล้วก็ล่าง 61 ครับ งวดนี้ครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ ให้ 2 มาครับของอาจารย์รันพนมไพรครับ โอเคครับผมเนาะ ถ้าใครรอเลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนนะครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ